She like to dance, what am I world? You could be you, you could be free. You like to dance, do it on me. Wow, mix up, mob go crazy, it's like wow. Keep up, these boys get wavy, they're like wow. Geeked up, these girls get freaky, so let's make it so I stay in this.
ช้าไปหาช้าไปให้มันลอกกับดำไป
ใครโดนอ่ะ
ไอ้บิดโดนไอ้บิดโดน
เต็มเดินหลังหนูก็ได้นะ เอ้าเรียบร้อยโอ้นึกว่าโดดลงมาตายแล้วน่ะ
เอ้ามา
เอ้ยวา
อะไรนะพี่
ใจเย็นระวัง
เอาเลยเอาเลยเปิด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 เลย
อ๋อนี่ใช่ปะ
แต่อย่าไปเล่นกับเนินนะอย่าไปเล่นกับพวกบนเนิน
ดักพี่พี่เอ้าใคร
สกาย
ยิงโดนคนเดียว เอ้า
ตาย
ไม่ได้ยิน
เราขึ้นไปเราเสียเขาไม่ลงมาเลย
มันเย็นเลยมันมันไปมันหนีไม่ได้
เล่นกันอ่ะไม่เล่นกันอ่ะ
คนที่จะเข้าถอยมาก่อน
หนูดักข้างบนอยู่
ดูดำมันจะเอาเทาอ่ะต้องปล่อยอ่ะ
เอ้ยแดงคนเดียวทำไมมันเอาจังอ่ะ
โอ้โห
เข้าไปแค่รับไอ้บิดได้ป่าวะ
ไอ้บิดแม่งโคตรอึดเลย
บิดได้หนึ่งอ่ะ
มามาถอยมามารับไอ้บิดดิ
เอ้ยวาร์ปเกินไปหรือเปล่าหัวแดงไอ้สูตรแดงอ่ะ
ดำดำเข้าเทาแล้วนะพี่ดำเข้าเทาแล้วนะพี่
เอาไหมเอาเอาเทาไหมเอาเลยไหมเอาเลยไหม
เอาเลยเอาเลย
ดำเข้าดำเข้า
เลยเลย
ดำเข้าแล้วพี่
เลยก็ได้ไปเลยก็ได้ไป
เป็นไร
อุ้ยศพกระเด็น
เฮ้ยอาเป็นไรอ่ะ
ถ้าเราวนสวนเทาไปนี่ดำ
เบรกเบรกตรงนี้เบรกเบรกตรงนี้ให้ดำเข้าหลังไง
เออเบรกเบรกเลยเบรกเลยบีบเลยบีบมัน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 ไป
You like to dance, do it on me. Wow, mix up, mob go crazy, it's like wow. Keep up, these boys get wavy, they're like
ตาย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 สวย
These girls get freaky, so let's make it so I stay in this.
ใช่ใช่มันมี
Let's get them hands up, I could feel love. As long as we stay up in the back doors, we can make noise. The big bangs, we got no choice. Hands up, I could feel love. As long as we stay up in the back doors, we can make noise. The big bangs, we got no choice.
ไหนเหลือเจ็ดเองเลือดเหลือเจ็ดเองเลือดเหลือเจ็ด
It's a ticket talking Mazda for the biggest. That's a comma and a comma and a comma. Gotta get it, get it.
And it's a ticket talking Mazda for the biggest. That's a comma and a
นี่คือเซตดูแอร์ด
Gotta get it. Comma and a comma and a comma. Gotta get it, get it, get it, get it. Comma and a comma. Gotta get it, get it. And it's a ticket talking Mazda for the biggest. That's a comma and a comma and a comma. Gotta get it. Comma and a comma and a comma. Gotta get it, get it, get it, get it. Comma and a comma. Gotta get it.
พอดี
สีแดงคนนี้เล่นเป็นสีแดงได้
โคตรตึง
ได้ชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์
โคตรตึง
ขับปั๊มยา
สวยสวย
หล่อมาตั้งนานแล้วเราไปบู๊
หล่อแล้ว
สุดยอดเลยพี่ชาย
สุดยอดเลยครับพี่ชาย
ปิดมึงกับกูปะ
ปะเราโตไปเอาซ้ายปะ
ชมพูยาวเราเอาชมพูเดี๋ยวเฮีย
โอ้โอ้ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเฮียตกไปอ่ะ
โอ้เฟรมล่วงล่วงหนักมาก
เนี่ยแป๊บนึงนะขอเดินหนีกัน frame rate ตกไหน
กันเท้าตีกับอะไรจริงนะเท้าตี
มาแล้วนะมาแล้วมาแล้ว
แล้วมาแล้ว
เขาอยู่ที่เดิมเมื่อวานอ่ะ
โอ้ยไม่มียา
เลยที่เป็นเขาเห็นว่าที่เป็น
เอามันฆ่ามันเอาแม่งเลย
ปล่อยลุงเล่นดิ
เอามันให้หมดเอามันให้หมด
กันเท้า
ใช่ใช่
ถอยเลยถอยเลย
ดำดำเข้าหลัง
ถอยเลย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 
ถอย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 
เอ้ยเอาแม่งเลยข้างหน้าเอาแม่งเลยเอาไปหน้าหลังสวย
ส้มส้มเดี๋ยวส้มเข้าเดี๋ยวส้มเข้า
ไอ้ดำเขาเดี๋ยวชูมันอ่ะดำเขาเดี๋ยวชูมัน
ใครมีแย่เหลือไหม
ดันเข้าเลยดันเข้าเลยดันเข้าเลย
กันให้หน่อยกันให้หน่อยกันให้หน่อย
ได้ไหมได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเล่นเล่นสองคนพี่บิดสองคนตรงตรงนี้สองสองคนพี่
ส้มนะเดี๋ยวส้มกูว่าไหว
สวยสวยสวย
รี regroup หน่อย regroup หน่อยจะเอาส้มจะเอาส้ม
ดำหมดแล้วเหรอ
คนเดียวพี่เหลือคนเดียวดำเหลือคนเดียว
เอาให้เอาให้หมดเลยเอาให้หมดเลย
สีน้ำเงินเหลือคนเดียวอ่ะหลบหลบอยู่แถวเนี้ยสีน้ำเงินอยู่อยู่เกาะ
โอเคโอเคโอเคสวยสวยสวย
เกาะมันแตกแล้วมั้ง
ส้มเหลือสองส้มเหลือสอง
โอ้ เอ็ม เอส เหลือสิบห้า
สวยสวยสวย
ไอ้สัสตัวละครไม่โหลดมองเห็นทีละคนทีละคนนี่อ่ะ
พี่เอเดี๋ยวพาคุณรุนเลย
ไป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 เหลือเงินตัวเดียวเหลือเงินตัวเดียวไม้ไปไม้ไปให้ไม้เล่นให้ไม้เล่น
น้ำเงินเปลี่ยนเป็นไม้นะ
กูเล่นให้กูเล่นให้กูเล่นให้
น้ำเงินเปลี่ยนเป็นไม้
ปล่อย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 พี่เจไอบีไอไอบิดคอยตัดให้พี่เจแล้วพี่เจโดนอ่ะเราเก็บแล้วกันคนที่ไอ
เอาดิเอาดิเอาดิ
หลังสุด
พี่เจตีกูตาย